สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะแอดมินก็มาแนะนำ Toyota Hilux Tiger Sport Rider นะคะ รถยนต์ปี 2000 ค่ะ ราคาเพียง 98,000 บาทเท่านั้นนะคะ เป็นรถครอบครัวนะคะ สามารถนั่งได้หลายคนเลยทีเดียวนะคะทุกท่าน เครื่องยนต์เบนซินค่ะ รถบ้านแท้นะคะ สวยๆ สภาพนางฟ้าเลยนะคะ Toyota Sportrider ปี 2000 เกียร์ AUTO ค่ะ ลงเครื่อง J มานะคะ คันนี้ 3.0 สวยๆ เบนซินนะคะ ช่วงล่างดีค่ะ รถขับดีนะคะ เครื่องยนต์ดีค่ะ แห้งๆ นิ่มๆ นะคะทุกท่าน ระบบความร้อนสมบูรณ์ดีนะคะ ระบบไฟฟ้าก็ใช้งานได้ครบนะคะ ล้อแม็กพร้อมยางค่ะ ยังใช้งานได้ยาวไปนะคะ ภายในสวยสะอาดตามในรูปเลยนะคะ มีหลังคาด้วยนะคะ มีแร็คหลังคานะคะ สายแคมปิ้งเนาะ ก็ของต้องมีนะคะ เล่มเอกสารชุดโอนครบนะคะ เพียง 98,000 บาทเท่านั้นนะคะ ราคานี้เป็นราคาเงินสดนะคะ ท่านใดที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานนะคะ ถูกใจคันนี้สามารถติดต่อเจ้าของรถโดยตรงได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้นะคะ หรือว่าสะดวกแอดไลน์ก็สามารถแอดไลน์เข้าไปได้นะคะ สอบถามข้อมูลนัดดูรถทดลองขับกันก่อนนะคะ ทุกท่านเพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเองนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ต้องขอลากันไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ